เกิดอะไรขึ้น ใครตายน่ะ ทำไมต้องมาเดินผ่านทางนี้ด้วย อัปมงคลชะมัด ศัตรูคู่อาฆาตมอบระฆังเงินพร้อมด้วยโลงศพยกมาให้ถึงที่เลยนะ ร้องให้ดังขึ้นอีก ระฆังของอัปมงคล ไอ้หมอนี่จงใจมาหาเรื่อง น้องชาย สกุลหนิงของเราเคยทำอะไรให้นายขุ่นเคืองตอนไหนหรือเปล่า ไม่เคย ฉันก็เพิ่งจะมาที่หลงเฉิงเป็นครั้งแรก ใครจะมาทำอะไรให้ขุ่นเคืองได้ แต่ก็สมกับเป็นเมืองโบราณนะ ที่มีของเก่าเก่าเยอะดี อย่างระฆังเหล็กยักษ์นี่ ที่เขตเหนือหาไม่ได้ง่ายๆ เขตเหนือ หรือว่าเขาจะเป็น หนิงชางหลานกับฉินหุ่นหลาน งั้นไอ้เด็กนั่นก็ต้องเป็นลูกชายของพวกมัน หนิงเป่ย ทายาทสายตรงลำดับที่สามของสกุลหนิง หนิงเป่ย ขออวยพรให้คุณปู่รองอายุยืนนาน หนิงเป่ย เด็กที่หายตัวไปเมื่อสิบสามปีก่อน ไม่ใช่หรอ ได้ยินว่าตอนนั้นพวกเขาโดนสกุลหนิงไล่ล่า ชิ อย่าพูดที่นี่สิ ที่แท้ก็ครอบครัวของพี่ใหญ่นี่เอง รถเข็นนี่หุยหลานนั่งมานานแล้วสินะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันส่งคันใหม่ไปให้ ไม่ต้อง พวกแกยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ ไสหัวไป หุบปากนะ เข้าไปคุยกันข้างในเถอะ ข้างนอกคนเยอะ แต่ถ้าเป็นข้างใน ฉันจะปิดประตูตีหมายังไงก็ได้ โธ่ อะไรกันครับ มางานวันเกิดน่ะ แค่อวยพรก็พอไม่ถึงขั้นต้องคุกเข่าหรอกน่า นาย เข้าไปกันเถอะครับพ่อ งานวันนี้พวกเราสามคนเป็นตัวหลัก อย่ามัวเสียเวลากับตัวประกอบเลย ไปเถอะหลังม่านเดี๋ยวผมจัดการเอง เอื้อ อ้า ดาบเปยเหลียง ดาบเฉพาะของเขตเหนือ เสี่ยวเปย มันจะมากเกินไปแล้วนะ มากเกินไป ไม่หรอก เพราะฉันเพิ่งเริ่ม กะ แก คิดจะทำอะไรกันแน่ กวาดล้างพวกแกทั้งหมดประมาณนั้นมั้ง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฉลองงานวันเกิดของฉัน หนิงเป่ยขออวยพรให้คุณปู่รองอายุยืนยาวอยู่ให้ได้ไปตลอดกาลและนาน ใจกล้าดีนี่ไอ้หนู ฉันจะรับคำอวยพรนี่ไว้แล้วละกัน นายคือหนิงเป่ยสินะ ไม่รู้จักมารยาทจริงๆ เป็นเด็กเป็นเล็กจะอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมไม่คุกเข่าล่ะ แกเป็นใคร ถามฉันเหรอ ฉันชื่อเหลียงเซาหลง ถ้าพูดชื่อฉันขึ้นมา ในลงเฉิงใครๆก็ต้องไว้หน้า เหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย ไอ้บ้านนอกนี่มาจากไหน ถึงได้ไม่รู้จักชื่อเสียงของคุณชายเหลียง เสียวยวนซานเข้ามาหน่อย หัวหน้าหน่วยเซียว ไอ้หมอนี่มันด่าฉันด้วยล่ะ แล้วเอาไงดี เรื่องนี้ สับให้ละเอียดแล้วเอาไปป้อนหมาดีไหมครับ บ้าน่า ก็แค่ยึดทรัพย์สินทั้งหมดก็พอ ครับ อะไร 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 เดี๋ยว เดี๋ยว แกก็อีกคน ตัวการเลยนี่ อย่าหวังว่าจะหนีรอด เสี่ยวเปย ลูกรับปากแม่ไว้ว่ายังไง พอแล้วกลับมา ครับ ไอ้พวกนี้เป็นใคร มาจากไหน พวกมันคงซื้อตัวหัวหน้าเซียวมาช่วยหนุนหลัง ไอ้เด็กเดชื่อ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะ หัวหน้าหน่วยเสียว พวกเราไม่เคยทำอะไรให้องค์กรของคุณเลย เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของสกุลหนิง ขอให้หัวหน้าหน่วยเซียวช่วยหลีกทางด้วย ในเมื่อเป็นเรื่องในครอบครัว ก็ต้องให้คนในครอบครัวคุยกันเองใช่ไหม คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป กว่าจะเชิญหัวหน้าหน่วยเซียวมาได้ คงจ่ายไปไม่น้อยเลยละสิ หนิงเปย น่าเสียดายนะที่เขาไปซะแล้ว จะยังมีใครปกป้องแกได้อีก ไอ้แก่นี่ คิดว่าพวกเราจ้างเสียวหยวนซานมาหรอ โง่อะ ช้างกู ส่งพวกมันสามคนไปลงนรกเอาให้สะอาดหน่อยล่ะ ครับนายท่าน คิดไม่ถึงละสิว่าสกุลหนิง ก็มีจอมยุทธระดับเริ่มต้นของตัวเองเหมือนกัน เสี่ยวเปย ฉันจะพาพวกแกไปลงนรกพร้อมกันเดี๋ยวนี้แหละ อะไร ทำไมขยับตัวไม่ได้ คุกเข่า เกิดอะไรขึ้น ระ ระดับเทพสงคราม เกิดอะไรขึ้น มองไม่ทันเลย เขาว่าไงนะ เทพสงคราม คุกเข่าลงไปซะ นี่คือคำสั่ง พี่ชายของฉันเข้าเขตเหนือตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ยังไม่ทันครบหนึ่งเดือน ก็แตะระดับนักรบ จอมยุทธระดับเริ่มต้นของพวกแก จะเอาอะไรมาเทียบได้ อะไร เป็นไปได้ยังไง อายุแค่สิบเจ็ด เขาเข้าถึงขั้นอ๋อง ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจินเป้ยอ๋อง แต่เขาเรียกตัวเองว่าปู่อี้ ที่แปลว่าสามัญชน ปฏิเสธยศตำแหน่ง ไม่อย่างนั้นพวกแกก็ได้เรียกเขาว่าหนิงเป่ยอ๋องแล้วล่ะ เป่ยเอ๋อ หลายปีที่ผ่านมาลูกต้องทรมานขนาดไหนกัน แต่ตอนนี้ผมก็สบายดีไม่ใช่หรอครับแม่ สิบสามปีก่อนคุณปู่ถูกพวกแกบีบบังคับจนตาย เพื่อให้ฉันหนีรอดไปได้ อาสี่เลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ปล่อยให้หนิงชางไห่เอามีดแทงทะลุหัวใจ ทุกอย่างในวันนั้นฉันเห็นชัดกับตาตัวเอง คุณปู่ดูแลฉันอย่างดี อาสี่เห็นฉันเป็นเหมือนลูกแท้ๆ แค้นนี้ถ้าไม่ได้ชำระ ก็อย่ามาเรียกฉันว่าลูกผู้ชายอีกเลย ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้ว ในคืนวันที่ฝนตก หนิงชางกู่ไล่ฆ่าพวกเราแม่ลูก ตัวเป็นท่านรองของสกุลหนิง แต่ความโหดเหี้ยมไม่เป็นรองใคร ถ้าไม่ใช่เพราะคุณย่าสู่ฝ่าฝนมาช่วย คืนนั้นฉันคงตายไปแล้วจริงๆ พวกแกต้องได้รับผิดชอบกันทุกคน เวรกรรม เวรกรรม ยกไม่ขึ้น อย่างกับว่ามันงอกมาจากพื้นดินอย่างงั้นแหละ ฮึฮึฮึ ดาบอ๋องเหนือหนักเจ็ดร้อยยี่สิบชั่ง แกยกขึ้นก็แปลกแล้ว พ่อ หนิงเปย เรามาจบเรื่องนี้กันเลย อาสี่สบายใจได้แล้วนะครับ หนิงชางกู่ ต่อจากนี้ทั้งชีวิตที่เหลือก็นั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้ ความอัปยศที่พ่อฉันได้รับ ความเจ็บปวดที่แม่ฉันเผชิญ ฉันจะให้แกลิ้มรสบ้าง